สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะวันนี้แม่วีจะมาพาเพื่อนๆนะคะมาดูคุณนายตื่นสายนะคะเพื่อนๆคุณนายตื่นสายของแม่วีนะคะนี่เลยจับเพื่อนๆบานเต็มเลยค่ะสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ แม่วีจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยเนี่ยบานเต็มเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยจ้าคุณนายตื่นสายของแม่วีนะคะ นี่ สวยๆงามๆนะคะเพื่อนๆนี่หลากหลายสีนะคะมีหลายสีสันนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะเพื่อนๆสีสดใสมากเลยค่ะ นี่ลำต้นก็อวบนะคะแข็งแรงค่ะเพื่อนๆนี่ใบเขียวงามนะคะนี่เลยจะสมบูรณ์มากเลยนะคะเพื่อนๆโอ้ยดอกสวยดอกงามแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า สีเหลืองก็มีค่ะนี่ อันนี้สีโอ้นี่สีแดงๆคล้ำๆนะคะเพื่อนๆสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่คุณนายตื่นสายของแม่วีนะคะแม่วีก็จะให้เพื่อนๆมาดูนะคะเยอะแยะเลยค่ะ แม่วีปลูกใส่กระถางไว้นะคะเพื่อนๆเต็มเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะนี่เลยค่ะเพื่อนๆนี่เลย ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะเพื่อนๆมีหลายกระถางนะคะคุณนายตื่นสายของแม่วีนะคะเต็มเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยจ้า สวยๆงามๆแบบนี้นะคะดอกสวยๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆแม่วีก็จะมาบำรุงนะคะเพิ่มนะคะสีสันให้สวยแล้วก็เพิ่มการบำรุงดอกให้สวยให้ใหญ่นะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ให้ออกดอกตรึมเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้าเพื่อนๆจ้านี่เลย บำรุงให้ดอกใหญ่สีสวยสดใสแบบนี้นะคะเพื่อน แม่วีจะใช้วิธีไหนสูตรไหนนะคะเราไปเริ่มทำเลยค่ะเพื่อน และวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีจะใช้เป็นไข่ไก่นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจะใช้ไข่เป็ดก็ได้นะคะไข่ก็จะมีโปรตีนนะคะวิตามินนะคะเพิ่มความแข็งแรงเพิ่มความเจริญเติบโตให้กับต้นไม้ของเรานะคะเพื่อนๆทำให้มีดอกสวยดอกงามนะคะใบแข็งแรงดอกแข็งแรงนะคะเพื่อนๆต่อไปก็จะเป็นผงชูรสนะคะเพื่อนๆ ผงชูรสก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะช่วยการแตกรากฝอยนะคะเพื่อนๆรากชอนชัยหาอาหารได้ดีนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะไปบำรุงรากบำรุงต้นบำรุงใบนะคะบำรุงดอกให้แข็งแรงนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำเลยนะคะเพื่อนๆ แม่วีก็จะตอกไข่ก่อนนะคะ ตอกไข่เลยนะคะสำหรับเปลือกไข่นะคะแม่วีก็จะนำไป เป็นปุ๋ยแห้งนะคะเพื่อนๆหรือเพื่อนๆจะผสมไปด้วยก็ได้นะคะเพื่อนๆเราก็ตีไข่นะคะตีไข่ให้ละเอียดเลยค่ะ เมื่อเราตีไข่ให้ละเอียดแล้วนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเติมผงชูรสนะคะ1 ช้อนโต๊ะเลยจ้า ผงชูรสนะคะก็จะช่วยเร่งรากนะคะเพื่อนๆ1 ช้อนโต๊ะพอนะคะเพื่อนๆเราก็ผสมเลยค่ะ จากนั้นแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำเปล่า10 ลิตรนะคะแม่วีก็จะใส่ในบัวรดน้ำไว้นะคะเพื่อนๆแล้วก็แม่วีก็จะเติมนะคะไข่กับผงชูรสนะคะลงไปเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้า คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อน จากนั้นแม่วีจะนำไปบำรุงนะคะคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ เพิ่มสีสันให้กับดอกคุณนายนะคะแล้วก็ลำต้นและใบนะคะเพื่อให้แข็งแรงเจริญเติบโตเร็วนะคะเพื่อนๆ จากนั้นแม่วีก็จะนำมาราดรดเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อเร่งนะคะให้ดอกของเรานะคะมีสีสันที่สวยนะคะแล้วก็ดอกใหญ่ดอกงามนะคะเพื่อนๆมีกี่กระถางเราก็รดลงไปเลยค่ะเพื่อนบำรุงเลยค่ะเพื่อน นี่จ้า แม่วีก็จะใช้สูตรนี้นะคะบำรุงอาทิตย์ละ1 ครั้งนะคะเพื่อนๆราดลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อใช้สูตรนี้บำรุงแล้วนะคะเพื่อนๆคุณนายตื่นสายของเรานะคะก็จะมีดอกที่ใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็มีสีที่สวยงามนะคะเพื่อนๆสีเข้มสีงามนะคะลำต้นอวบแข็งแรงนะคะออกดอกให้เราเห็นเยอะๆนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปแม่วีจนจบนะคะเพื่อนๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ